หาคือบอกคือใจแล้วบ้านมา
รอคอรอคอรอคอแปลว่าอะไร รอคอรอคอ
ยังไงจ๊ะ
รอคอแปลว่าอะไรคิดไม่ออกพี่จะบอกให้เอ้ยลาลาลาเอ้ยลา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  รอพอแปลว่า
แปลว่าอย่างเนาะ
อะไรอ่ะ
รอพอแปลว่า
รอพอแปลว่าอะไรนะ
รักแผลวคือยังไง
เอาไปดอกจอปอเธอเอาไปดอกจำปา เอาไปดอกจอปอเธอเอาไปดอกจำปา
อุ้ยผมชอบท่าเต้นมาก
มาเล่นชายปัญหาปัญหาคือบอกคือใจปัญหาคือบอกคือใจ
สุดยอด
อะชอบอชอบอชอบอแปลว่าอะไร
มาอีกแล้ว
อะชอบอชอบอชอบอแปลว่าอะไรถ้าคิดไม่ออกเดี๋ยวจะบอกให้โอ้ยลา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  ชอบอแปลว่า
ชอวอเอาดีๆนะมันชอช้างวอแหวนนะ
ชอ
ยังไงเนาะ
สองแง่สองงามนะ
มันคุ้นๆเหมือนเราเคยทำไงก็ไม่รู้
อุ้ย
เอ๊ะ
ฮะ
มัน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 พูดไม่ได้ออกไปอ่ะ
อ้าวเหรอ
เออเอาดีๆอ่ะชอวอ
ชอบอแปลว่า อาชูวิทย์ก็ยังไง โอ้ยดอกจอปอเธอเอ้ยเอาไปดอกจำปา เอาไปดอกจอปอเธอเอ้ยเอาไปดอกจำปา มาเล่นชายปัญหาปัญหาคือบอกคือใจปัญหาคือบอกคือใจ
อคอคอ
เฮ้ย
อคอแปลว่าอะไร
อะไรเนี่ย
เฮ้ย
อคอคอ
อ่า
อคอแปลว่าอะไรคิดไม่ออกเดี๋ยวจะบอกให้
เวลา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 
อคอแปลว่า
โอ้ เฮ้ย
โอ้โห
เอาไม่ใกล้ไม่ได้เลยนะฟังนั้นจะอมอย่างเดียวเลย
ไม่ได้
อมอย่างเดียวเลยนะ
ไม่ได้ ครับ เอาลูกอมอะไรตั้งเยอะแยะ
อ๋อ
อ๋ออ่ะลองถามข้างล่างออคอแปลว่า
ว้า
อะไรนะ เจ้าเจ้าใจปะล่ะ โอ้ยเอาไว้เอาเอา
อคอแปลว่า โอ้คุย
ว้า แม่แม่ รุ่นนี้เรียนนะเพื่อนบ่ได้ได้นี่ พูดเขาอมแต่แทงซื่อๆแต่เราแต่เรานำออกไปหอดใครหามดูได้ดิ
ใครที่ผมคุยน่ะนะ เดี๋ยวบอกอมหอดใครของกูนะ จะเฉลยให้
ว่า
อ๋อคอแปลว่า
แปลว่า
อายคนก็ยังอาย
เฮ้ย
เอาไปดอกจอปอเธอเอาไปดอกจำปา เอาไปดอกจอปอเธอเอาไปดอกจำปา
ขออีกครั้งขออีกครั้ง
ปัญหาปัญหาคือบอกใจ
ปัญหาคือบอกใจยก
ปอนอปอนอปอนอแปลว่าอะไร
อะไรเนี่ย
ปอนอปอนอปอนอแปลว่าอะไรถ้าคิดไม่ออกพี่จะบอกให้เอ้ยลาลาลาเอ้ยลา ลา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 ปอนอแปลว่า
แปลว่าอะไรอ่ะ
มันเป็นความรู้สึกตอนนี้เลยนะ
อ่า
ปุ๊ อ่ะอุ้ย
อะไรนะ
เขาเขาคิดเหมือนจะได้ชิงชนะเลิศอ่ะ ปอนอแปลว่า
แปลว่าอะไรอ่ะ
ปวดนาก็ยังไง
เฮ้ย
ไม่ชอบ
จะมาเออไม่ดอกจะมา
แรกจริงมาพูด
โอ้ไม่ดอกจะมาเออไม่ดอกจะมา ไม่ใช่ปัญหาปัญหา
คุณตกคุณใจ
ปัญหาคือบอกคนใจ
หมอหมอหมอ
อย่าไปจ้ะ
ไปว่าอะไร
โอ้
คอหอคอหอ
โอ้
คอหอไปว่าอะไรคิดไม่ออกจะบอกให้
ไม่ลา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 
คอหอไปว่า
แปลว่าอย่างแม่
อย่างน้อบัดนี้
เอ้ย
คอหอ
คอหอไปว่า
คอหอแปลว่า โอ้ขอแก้วออกแล้ว
ว่าจะไหน
คันนี่
ฟังเขาก่อนฟังเขาก่อน
อ๋อโอเคผมพูดผิด
ขั้นหนีกับขั้นหนีสนะ
เฮ้ย
ขั้นหอยก็ยังไง
ไม่ไม่น่าเชื่อ งานนี้จบด้วยคันหอย
เออ
งานหน้าคุณต้องร้องคันหูแล้วเนี่ย ถ้าไม่เชื่อนะนี่อาจารย์มือแทมเป็ต
อ่า
ร้องเป็นไหม
อ่า
มีคำที่อยากร้องบ้างไหมครับ มีไหม
มีไหมครับ
มีไหมนิดหนึ่งอาจารย์มาทางนี้หน่อยนิดหนึ่งครับผม
เซอร์ไพรส์สับใหม่ๆอะไรใหม่ๆ
มามาเราต้องโปรโมทอาจารย์นักดนตรีเราด้วย
แหม
รอดูดี
มีสไตล์
รอดูดีมีเสน่ห์
โสด
ว่าได้รอดแล้วก็ดูดีซื่อๆเด้
ครับ
มึนขึ้นอย่างนี้แบบนี้
เวลาที่เหลืออยู่
อ่า
ตัดเพลงออกยกให้กับผู้ชายคนนี้
ถูก
เรื่องเต้นเขาเป็นเสือซ่อนเล็บ
ที่สุด
อ่าเรื่องร้อง
อ่า
โอ้โหถึงกับต้องลงเวทีเลยพวกเรา
ช้างซ่อนงา
ช้างช่อนงาบอกแล้วเขาเป็นช้างอะไร
ถูก อันรุ่นนี้น่าจะเป็นช้างผอม
อ่ะขอสักหนึ่งคำครับผมออกไปดอกจอปอชะเอ๋ยออกไปดอกจำปา
โอ้ยดอกจะปาเอ้ยโอ้ยดอกจะปา เรียกได้ปัญหาปัญหาคือบอกหัวใจปัญหาคือบอกหัวใจ
รอหอแปลว่าอะไร รอหอรอหอรอหอแปลว่าอะไรถ้าคิดไม่ออกเขาจะบอกให้เอ้ยลาลาลาเอ้ยลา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  ใจใจตัวแทนนักดนตรีนะ รอหอแปลว่า
แปลว่า
นานๆมา เขาพูดว่าอะไร
ฮะ
โอ้ยบ่ได้ยินดอกก็ให้แห้งก็หันแน่
ปล่อยแห้งปล่อยแห้ง
กระซิบกระซิบเมื่อกี้นะ
เอาทุกคนเอาทุกคนเงียบนะครับให้ผู้ชายคนนี้พูดอ่ะหนึ่งสองสาม
จาน
หล่อหอแปลว่า เย้
เขาก็เลยว่าเดี๋ยวเราแค่นี้เรียกอย่างนี้อย่างเดียวว่า
ครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวงานหน้าเดี๋ยวโชว์ให้เขาโชว์สเต็ปการเต้น
ได้
อันนี้แค่การร้อง
อันนี้แค่เบา
เรื่องร้องนี่ต่อจากนี้มึงไม่ต้องร้องอีกต่อไป
ยายยายแสดงว่าบักน้อยๆมักเรียกอย่างนี้ได้
เฮ้ย ออกจากปากเราไม่ได้
ครับผมครับผม
เราเป็นนางเอกเกาหลี
ๆเออ
เออ
โอ้ยเป็นบ่คือดอกนางเอกนี่ อ่ะว่ากันไปจวดจ้าดฟาดเบิ่มเวลาพอไหล
ครับผม